สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ นิโคลัส โคเพอร์นิคัส เป็นนักฟิสิกส์ที่มีความสนใจ และเขาก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับระบบสุริยะ แล้วก็เสนอข้อเท็จจริงที่ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ โดยมีดาวเคราะห์ต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ทีนี้นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมดาวเคราะห์ต่างๆ จึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนก่อนนะคะ ที่นักเรียนเรียนไปแล้วในระดับม.2 นะคะ นักเรียนคิดว่าคำกล่าวนี้ถูกหรือผิด เรามาดูกันนะคะ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุที่ไม่เท่ากับศูนย์ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ ข้อนี้นะคะก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นั่นก็คือแรงลัพธ์เนี่ยค่ะที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะก็จะทำให้วัตถุเนี่ยมีการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ อาจจะ เคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือเคลื่อนที่ช้าลงนะคะหรือจากเดิมหยุดนิ่งแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ แรงโน้มถ่วงสามารถกระทำต่อวัตถุได้โดยไม่ต้องสัมผัสวัตถุ ข้อนี้ถูกต้องนะคะแรงโน้มถ่วงที่เกิดขึ้นเนี่ย สามารถกระทำต่อวัตถุได้โดยที่ ไม่ต้องสัมผัสวัตถุก็ได้นะคะถือว่าเป็นข้อที่ถูกต้อง แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาระหว่างวัตถุคู่หนึ่งมีขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามกัน และเกิดขึ้นบนวัตถุเดียวกันข้อนี้เกือบถูกนะคะเพราะอะไรคะ เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุ ที่มีขนาดเท่ากันจริงค่ะแล้วก็ทิศทางตรงกันข้ามกันด้วยนะคะแต่ว่า จะต้องตรงนี้คือที่ผิดนี่นะคะเพราะว่ากระทำกับวัตถุ คนละก้อนนะคะ เช่นวัตถุก้อนนี้ กระทำกับวัตถุ อีกก้อนหนึ่งนะคะและวัตถุ ก้อนนี้ นี่ก็กระทำกับวัตถุอีกก้อนหนึ่งแบบนี้ค่ะอันนี้เราเรียกว่า แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยา ต่อไปค่ะ สนามโน้มถ่วงจะมีขนาดลดลงเมื่ออยู่ห่างจากต้นกำเนิดสนามมากขึ้น สนามโน้มถ่วงจะมีขนาดลดลงจริงค่ะ ถ้ายิ่งห่างออกไปก็จะมีน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้ถือว่าถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายสนามโน้มถ่วงมีทิศทางพุ่ง ออกรอบๆต้นกำเนิดสนามโน้มถ่วง ครูยกตัวอย่างนะคะสนามโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะมีทิศทาง พุ่งเข้า นี่ค่ะ พุ่งเข้าจุดศูนย์กลางนะคะไม่ใช่พุ่งออก ทุกๆทิศทางเลย พุ่งเข้าแบบนี้นะคะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ เอาแล้วนะคะเราน่าจะทบทวนความรู้ได้บ้างพอสมควรแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ระบบสุริยะของเรามีดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ซึ่งเป็นวัตถุที่มีมวลมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อยดาวหางวัตถุคอยเปอร์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ การที่วัตถุเหล่านี้โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ก็เป็นเพราะว่า เกิดแรง ยึดเหนี่ยวที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงค่ะ ทีนี้ นักเรียนคิดว่า น้ำหนักของวัตถุหรือขนาดของแรงโน้มถ่วงนั้น จะเป็นอย่างไรขนาดของแรงโน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่ปัจจัยใดบ้างคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ทีนี้เรามาให้ความสนใจกับโลกของเราดีกว่านะคะ โลกของเรา ดึงดูดวัตถุเอาไว้นะคะ บนผิวโลก รวมทั้งตัวเราด้วยนะคะด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกเช่นเดียวกัน แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนะคะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดน้ำหนัก จากสูตรนี้ค่ะ W เท่ากับ mg นะคะหรือ W ก็คือน้ำหนักนั่นเอง มีค่าเท่ากับมวลคูณด้วย แรงโน้มถ่วง นักเรียนคิดว่า น้ำหนักของวัตถุหรือขนาดของแรงโน้มถ่วงนั้นจะเป็นอย่างไร ขนาดของแรงโน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่ปัจจัยใดบ้างคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ ครูมีกราฟความสัมพันธ์ระหว่างระยะห่างจากคนถึงจุดศูนย์กลางของโลก หน่วยคือกิโลเมตรนะคะแล้วก็น้ำหนักของคนที่ชั่งได้หน่วยเป็นนิวตันนะคะ เอาละ เรามาดูความสัมพันธ์กันนะคะ สมมุติว่านี่คือผิวโลกนะคะ ถ้าเราวางคนไว้ที่ตำแหน่งต่างๆกันนะคะที่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก ซึ่งตำแหน่งที่คนอยู่ที่ผิวของโลกเนี่ยนั่นก็คืออยู่ที่ ตรงนี้นะคะ ประมาณ 6,000 รัศมีนะคะประมาณ 6,000 กิโลเมตร แต่ถ้าเกิดเรา ทำให้คนเนี่ย ขึ้นไปอยู่ที่มีความสูงต่างๆกันนั่นก็คือห่างจากจุดศูนย์กลาง ของโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ค่ะจุดนี้ ประมาณ 14,000 กิโลเมตรแบบนี้นะคะเราจะพบว่าจากข้อมูลจากกราฟนะคะ น้ำหนักของคนจะลดลงนะคะ นั่นก็คือที่อยู่ผิวโลกเนี่ยหนักประมาณ100 นิวตันนะคะ แล้วก็ พอขึ้นไปที่ 14,000 กิโลเมตรน่ะน้ำหนักลงมาเหลือแค่100 นิวตัน นะคะ จากตรงนี้นะคะเราก็สามารถสรุปได้ว่า ถ้า ระยะห่าง จากจุดศูนย์กลาง ของโลก มากขึ้นนะคะ น้ำหนัก ของวัตถุก็ จะน้อยลง อันนี้คือปัจจัยที่1นะคะ ต่อไปค่ะถ้าเกิดครู เปลี่ยน จากการชั่งน้ำหนักบนโลกนะคะไปเป็นชั่งน้ำหนักบน ดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวอังคารโดยที่ ให้คนนั้นอยู่บน ผิวของดาวเคราะห์ต่างๆเหล่านี้นะคะเราพบข้อมูลเบื้องต้นนั่นก็คือมวลของดาวแต่ละดวงมีความแตกต่างกัน ในที่นี้โลกมีมวลมากที่สุดนะคะ แล้วก็ ดาวพุธมีมวลน้อยที่สุดนะคะจากตรงนี้เราพบว่าน้ำหนักของคน ที่ดาวแต่ละดวงมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราสังเกตความสัมพันธ์นะคะ ดาวเคราะห์ที่มีมวลมากนะคะ น้ำหนักก็จะมากที่สุด ส่วน ดาวเคราะห์ที่ น้ำหนักชั่งได้น้อยนะคะนั่นก็คือมวลน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้น น้ำหนักของเรา หรือวัตถุเนี่ย ขึ้นอยู่กับอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็ขึ้นอยู่กับ มวลของ ดวงดาวค่ะ นี่จากเมื่อสักครู่นะคะ เราทราบในปัจจัยที่หนึ่งว่า น้ำหนักของวัตถุ ก็ขึ้นอยู่กับ ระยะห่าง จากจุดศูนย์กลาง ของดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้เราทราบว่าตัวน้ำหนักเนี่ย เชื่อมโยงกับ แรงโน้มถ่วงนั่นเอง ดังนั้น ขนาดของแรงโน้มถ่วง หรือน้ำหนักนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับ มวลค่ะ และ ระยะห่าง จากจุดศูนย์กลาง ดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ ทีนี้ครูขอสรุปด้วยภาพตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มี วัตถุสอง วัตถุนะคะได้แก่สมมุติว่านี่คือ โลก อันนี้คือดวงจันทร์ นะคะ โดยที่ แรงนี้คือแรง โน้มถ่วงที่ ดวงจันทร์ กระทำโลกนะ ส่วน แรงนี้คือแรงที่ โลกกระทำ ต่อดวงจันทร์ เขียนให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันก็มีทิศพุ่งไปที่จุดศูนย์กลางของวัตถุที่ดูดเข้าไปถูกไหมคะ เอาละค่ะ ทีนี้วัตถุสองวัตถุมีความห่างกันด้วยระยะหนึ่งเป็นค่า r ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุห่างกันจะมีค่าเท่ากับ นี่ค่ะ F นี่นะ มีค่าเท่ากับ G คูณด้วย มวลของโลก มวลของดวงจันทร์ แล้วก็หารด้วย ระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองยกกำลังสองค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าค่าเหล่านี้คืออะไรอีกครั้งนะคะ ค่า F ก็คือขนาดของแรงโน้มถ่วงที่วัตถุสองวัตถุเนี่ยกระทำซึ่งกันและกันมีหน่วยเป็นนิวตัน แล้วก็ M1 ก็คือมวลของวัตถุที่ 1 M2 คือมวลของวัตถุที่ 2 มีหน่วยเป็นกิโลกรัม ค่า R ค่ะคือระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางของวัตถุมีหน่วยเป็นเมตรนะคะแล้วค่า G ใหญ่คือค่าคงที่โน้มถ่วงสากลนะคะมีค่าอยู่ประมาณ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นิวตันเมตรยกกำลังสองต่อกิโลกรัมยกกำลังสองค่ะ เมื่อพิจารณาจากภาพกอด้านบนนี้นะคะมีคนคนหนึ่งค่ะขว้างลูกบอลออกไป ด้วยวิถีโค้งนะคะซึ่งการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งเนี่ยมันจะมีการเคลื่อนที่2ระดับอันนี้ก็คือตามแนวระดับและนี่คือการเคลื่อนที่ตามแนวดิ่ง วัตถุก็จะ เคลื่อนที่ไปทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ ได้สักระยะหนึ่งนะคะวัตถุก็จะตกลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงนั่นเอง ตกลงสู่ผิวโลกด้วยแรงโน้มถ่วง ตรงนี้นะคะถ้าเกิดเราขว้างวัตถุไปด้วยอัตราเร็วที่มากขึ้นหรือแรงที่มากขึ้นวัตถุก็จะไปได้ไกลมากขึ้นค่ะแต่สุดท้ายแล้ววัตถุก็จะตกลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงเช่นเดียวกัน นะคะเรามาดูรูปด้านล่างนี่บ้างนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายิงลูกกระสุนปืนใหญ่ในภาพกอ ไปด้วยอัตราเร็วค่าหนึ่งค่ะ วัตถุก็จะตกลงมาที่ผิวโลกถ้าเราเพิ่ม อัตราเร็วมากขึ้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปได้ไกลมากขึ้นบนผิวโลกและสุดท้ายก็ตกลงมาอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มอัตราเร็วของลูกกระสุนค่ะ ให้ พอเหมาะนะคะพอเหมาะสมเลยค่ะ นะคะมันจะทำให้วัตถุ เคลื่อนที่ เป็นวงกลมนะคะแบบนี้นะคะ ด้วยอัตราเร็วที่เหมาะสมค่าหนึ่งเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะคะ นั่นก็คือ ลูกกระสุนเนี่ยจะไป โคจร รอบโลกนั่นเอง ทีนี้อัตราเร็วเท่าไหร่ล่ะที่สามารถทำให้วัตถุโคจร รอบโลกได้เรามาดูภาพกอไก่นะคะภาพกอไก่เนี่ยเป็นอัตราเร็วของวัตถุที่ น้อยกว่าอัตราเร็วในวงโคจรนะคะถ้าเกิดเรายิงปืนไป น้อยกว่าวงโคจร วัตถุก็จะตกลงผิวโลกแต่ถ้าเกิดเรายิงวัตถุไปด้วยอัตราเร็วของวัตถุที่มันเท่ากับอัตราเร็วในวงโคจรพอดี คืออัตราเร็วในวงโคจรพอดี วัตถุก็จะโคจรรอบโลกได้ค่ะเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนั้นนั่นเองแต่ถ้าเกิดเรา ยิงกระสุนไปด้วยอัตราเร็วของวัตถุที่มากกว่านะคะ จนแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยไม่สามารถดึงดูดไว้ได้ค่ะ มากกว่าอัตราเร็วของวงโคจรยิงไปได้มากกว่านะคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ออกไปนอกวงโคจร นั่นเองนะคะ ในระบบสุริยะของเรา วัตถุต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยแรงโน้มถ่วงเช่นกันค่ะ แต่แรงโน้มถ่วงไม่ได้มีเฉพาะดวงอาทิตย์กับดาวเคราะห์ต่างๆเท่านั้นนะคะระหว่างโลกกับดาวเคราะห์อื่นๆก็มีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อกันด้วยแต่มีค่าน้อยมากค่ะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นวัตถุที่มีมวลมากที่สุดในระบบสุริยะนะคะ เรียกว่าคิดเป็นร้อยละ 99.86 ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะ ดังนั้น ดาวเคราะห์ต่างๆจึงโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ ส่วนดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกก็โคจรรอบโลกด้วยใน เหตุผลเดียวกันนะคะนั่นก็คือ นี่คือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อดวงจันทร์ แล้วก็มีแรงโน้มถ่วงที่ ดวงจันทร์กระทำต่อโลก มีค่าเท่ากัน ทำให้ดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกได้ ส่วนภาพทางขวามือนะคะ โลกและดวงจันทร์ก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ อันนี้คือแรงโน้มถ่วงที่ โลกกระทำต่อดวงอาทิตย์ ส่วนนี้คือ แรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์กระทำต่อโลกค่ะ ตรงนี้คือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อดวงจันทร์ และ นี่ก็คือแรงโน้มถ่วงที่ดวงจันทร์กระทำต่อโลกแบบนี้นะคะ ถ้าเราขยายการอธิบายจากระบบสุริยะไปสู่กาแล็กซีทางช้างเผือกที่เป็นที่ตั้งของระบบสุริยะนะคะ เราพบว่าตรงใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกเนี่ย ก็มีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อ ระบบสุริยะเช่นเดียวกัน ก็ทำให้ระบบสุริยะโคจรรอบกาแล็กซีทางช้างเผือกแบบนี้นะคะ ทีนี้วงโคจรของวัตถุหนึ่งหนึ่งที่โคจรรอบวัตถุหนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นวงโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์เนี่ย ไม่ได้เป็นวงกลมนะคะแต่เราพบว่า เป็น วงโคจรรูปวงรีนะคะแล้วก็อธิบายได้เหมือนกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์โคจรรอบดาวเคราะห์หรือว่าดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์หรือแม้กระทั่งระบบสุริยะโคจรรอบกาแล็กซีทางช้างเผือกก็เป็นวงรีด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ จากการเรียนรู้ในบทเรียนข้างต้นนะคะ เราสามารถสรุปได้ว่า การที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ หรือว่าวัตถุใดก็ตามที่โคจรรอบวัตถุหนึ่งๆนะคะ ก็เป็นเพราะวัตถุนั้นมีแรงโน้มถ่วงที่กระทำซึ่งกันและกันและมีขนาดเท่ากัน ถือว่าเป็นแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะคะ โดยที่แรงโน้มถ่วงนั้นขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุทั้งสองชนิดค่ะ ด้วยระยะห่างที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็จะมีผลทำให้แรงโน้มถ่วงมีค่าไม่เท่ากันค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่บทเรียนถัดไปค่ะ